สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Nissan Almera ปี 2012 คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของ หุ้มเบาะตรงรุ่น PVC เกรดท็อป เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้ว จะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆ คนนะครับ มามองภาพกว้างกันก่อนเลย จะสังเกตได้ว่าเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนตัวท็อป 100%เลย นี่ งานดีเก็บงานสวยมากๆ แล้วนั่งแล้วนุ่มสบายจริงๆนะครับ เมื่อกี้ผมลองนั่งแล้ว ได้สีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มดีไซน์สปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเอง แบบนี้เลย อันนี้คือฝั่งหน้ารถนะครับ นั่งไปแล้วนุ่มมากๆ เย็นสบายตัวเนี้ย คล้ายๆ คุณสมบัติคล้ายๆหนังแท้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงข้างหลังจะสังเกตได้ว่าตัวของเขาเองนะครับ ก็หุ้มเต็มนะครับ ไม่มีจุดไหนที่เว้าหรือแหว่งออกไป ตัวนี้ก็คือหุ้มทับลงไปจนถึงข้างล่างเลย ตัวนี้นะครับจะเป็นงานลักษณะคล้ายๆของตัวท็อป Nissan Almera รุ่นนี้เลย นี่ เบาะหลังก็เช่นกันนะครับ นี่ผมให้ดูภาพกว้าง ออกมาอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถเปิดตัวของที่วางแก้วได้ ที่วางแก้วก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถวางแก้วได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็งานไร้ขอบเลยนะครับ ไม่เห็น การตัดแต่งนะครับ หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเข้ารูปทุกจุดเลย ใช้งานได้ปกติ ส่วน seat belt นะครับ พวกนี้ใช้งานได้ปกติ อันนี้คือหนึ่งเรื่องสำคัญ 2นะครับ คือตัวนี้พอมันตัดตรงรุ่นแล้วเนี่ย ความสามารถพิเศษของเขาก็คือว่า Airbag นะครับ บางรุ่นที่อยู่ในตัวของเบาะ ทำงานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ แม้หุ้มเบาะตัวเดิมจะเป็นหุ้มเบาะผ้า ตัวนี้เปลี่ยนเป็นหุ้มเบาะหนัง Airbag ที่อยู่ในหุ้มเบาะผ้าก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงประตูนี่ ปึ๊บ ดำตัดแดงแบบนี้นะครับ ปกติก็จะเป็นดำเรียบ แต่พอเป็นดำตัดแดงอย่างนี้แล้วมันดูเข้ากับเบาะมากๆ ถ้าใครชอบงานที่มันเนียนแล้วก็ติดทีเดียวจบ แนะนำชุด ตัดตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ หนัง แท้ 50% PVC เกรดท็อปทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ นับได้ว่าเป็นตัวที่ตัดแล้วลงตัวมากๆ เข้ารูปกับตัวรถสุดๆไปเลยครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ในตัวของ YouTube Facebook ด้วยนะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้า ขอบคุณครับ